สวัสดีครับวันนี้มาให้ดู ให้ดูเอ่อเขาเรียกว่าการจราจรคับคั่งของคนที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สี่แยกตรงที่ผมพักอยู่คือโรงแรม Hotel เอ่อ Hotel Golden Afrin นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นสี่เป็นเป็นแยกพอดี ตอนนี้ผมยืนอยู่ใต้สะพานนะครับ เพื่อรอแท็กซี่ Uber เพื่อที่จะไปที่เบกับแฟร์ดูความสับสนของรถที่นี่นะครับโอ้มีความพิเศษมาก แตรนี้ดังสนั่นนะครับ ยาวๆ เยอะแยะไปหมด เนี่ยการข้ามถนนที่นี่ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเดินข้ามเลยนะครับ
ไม่บัสมองหาทะเบียนรถไงอ๋อ
อากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นนะครับ อากาศเย็นมาก ดังสนุกดีไหมฮะแสงแตรดังยาวๆ สนุกเฮฮาปาร์ตี้มาก นี่ป่ะสามสามหกห้าป่ะ
ใช่ใช่สามหกห้า
โอเค โอเค
แก
เรากำลังขึ้นรถแท็กซี่ Uber นะครับ
কত ঘুরে ফিরে এলেন আপনি? হ্যাঁ,
কি করবেন, রাস্তা তো ওয়ান ওয়ে আছে, ঘুরতে হবে না।
সে তো বুঝতে পারছি, কিন্তু
তাহলে
แขกว่ากัน
আমার কোনো দোষ নেই না, রাস্তা তো ওয়ান ওয়ে আছে, তো ঘুরতেই হবে।
เป็นไงครับ
บนแท็กซี่แล้วค่ะ บายอ่ะ
এই সামনে
สนุกเลยฮะปาร์ตี้
ไม่มีเวลาเหงาเลยค่ะ พื้นที่ส่วนตัวเหลือแค่นี้เอง
তো ওয়ান ওয়ে ছিল,
พออยู่ในรถก็
জাস্ট
เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง
হোটেলটা ক্রস করে গেছি, বুঝতে পারছেন তো? কাস্টমার ছেড়ে তখন
เงียบหน่อย
আপনি বলেছেন কি বলবো, তাও ঘুরে আসতে হবে পুরো।
ก็ยังมีเสียงแตรยาวๆอยู่นะ โอเคนะครับ <laughs> แค่นี้ก่อน
ผมขอ